Make you blink, yeah.
เราจะมีทริควิธีการเล่นแบบ สามสาม ให้ดูนะครับ
I committed all the dots. Committed all the dots. The foreign out the lot. Move the family to the docks.
อ่า เราก็จะ
Put some diamonds in my watch.
ดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ
Ballin' like a big shot. Ballin' like a big shot. I'm ballin' like a big shot. Uh,
ฝั่งเรา The White Howard ครับ เซนเตอร์ครับ มีดักคิตตี้ปีก แล้วก็กาเจอร์มี่ลิน เจอเดลเคอรี่ ชาคิลโอนิล และชอนเมเรียนครับ ทีมเรามาในชุด แอตแลนตาฮอคครับ ย้อนยุค โดนไปเลยครับ ลูกแรก แสกหน้าไปเลยครับ อ่า ลินครับ point guard ของเรา อันนี้คือสูตรประจำครับที่จะไว้ใช้เล่นใน สามสาม เข้ามุมไม่ได้เรียกแผนครับ ให้เพื่อนเรามา block screen มันจะถอยหลังโดยอัตโนมัติครับ แล้วเราก็ยิงสามลงไปครับ นิ่มๆ ได้ฝึกยิงไปในตัวครับ ง่ายมากวิธีนี้ครับทำให้เราชนะเกมได้ไวขึ้น แต่เราต้องป้องกันให้ดีด้วยครับ โดนอีกแล้วเนี่ย อ่า ยังครับ rebound ได้ครับ โดย ดไวท์ ฮาวเวิร์ด แผนเดิมเลยครับ ค่อยๆเดินมา นั่นมันถอยหลังแล้ว ซัดดิ สามคะแนนอีกลูกหนึ่ง นิ่มๆครับ ที่เหลือแค่ป้องกันให้ดีครับ ป้องกันให้ดี โดนอีกแล้วไหม คอมก็จะเก่งในระดับหนึ่งเลยนะครับ เหมือนเดิม ค่อยๆเดินมา อ่า เรียกแผนที่ครับ เรียกให้มาบล็อกโดยกด แอล หนึ่ง โอ้ย ลูกนี้พลาด อื้อหือ โดนดิ อ้าว มันไม่ยอมเข้ามาครับ ตรงนี้เราอาจจะอยู่สูงไปนิดนึง อ่ะ โดนเลยดีครับ อ่า ก็จะมีอีกอันนึงที่จะใช้บ่อยๆครับ ถ้าเราอยากได้ assist จากตัวไหนครับ เรากด Give and Go ไป อ่า ส่งให้มัน อ่า ลูกนี้ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวก่อน เอาใหม่ถ้าไม่ได้ก็ใช้เหมือนเดิม อ่ะ สูตรนี้ยังใช้ได้อยู่ครับโดนไปดิ เรียกแผนเป็น Give and Go นะครับ นี่เป็นอีกสูตรหนึ่งที่ค่อนข้างได้แต้มง่ายครับ ได้สองคะแนน มาอยู่ที่จุดที่มาร์ค อืม ไม่ยอม เอาโดนเลยมัวแต่รอเพื่อนเนี่ย มามา เราอยากให้หลินมี assist เยอะๆครับ เพราะเราเป็นตัว อีโว อยู่ นิ่มๆครับลูกนี้ครับ ตัดเข้าไป dunk ถ้าตัว อีโว ไหนอยากได้ dunk ใช้สูตรนี้ครับ ได้ทั้ง assist ได้ทั้ง dunk โดนดิ เรียกแผนครับ ยืนเข้ามุม ถอยหลังตามระเบียบ โอ้โห พลาด อื้อหือ เร็วมาก แม่ได้แค่สองครับลูกนี้จะได้ไม่งั้นเกมไปละ เอ้าเสียดายแล้วล่ะจะได้เกม โดนเลย ถ้ามันติดก็ ติดชึ่งมาหน่อย อ่ะยังเหรอไม่เป็นไร ขอสาม อืมเสียเวลาเลย โดนอีแช็ค เอา เอาโดนแช็คเลยครับ เกม ส่วนมากก็ชนะแน่นอนนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นดีๆยังไงก็ชนะครับ สูตรนี้ชัวร์